สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอยากเล่าในไลฟ์เล่าไปเรื่อยแต่จะตัดออกไปเป็นเรื่องๆลงเป็นคลิปนะแต่ก็ไม่ได้มีภาพประกอบก็ฟังกันไปเรื่องที่หนึ่ง เรื่อง ของคนแถวหมู่บ้านผม หมู่บ้านผมเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่มาก เป็นหมู่บ้านที่ ค่อนข้างที่จะสงบสุขไหมนี่ก็บอกไม่ได้เต็มปาก แต่ประวัติของหมู่บ้านผมเนี่ยมันจะเป็นอดีตคอมมิวนิสต์ เป็นอดีตที่คอมมิวนิสต์เนี่ยมา อยู่ตั้งค่ายอยู่ที่นั้น แล้วก็จะมาคอยเก็บพวกหยดเพชรมัน ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันคือเพชรอะมันคือเพชร เขาจะคอยมาขุดแล้วเอาไปขาย ซื้อปืนซื้อไอ้พวกเนี้ย แต่ตอนเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านปกติ แต่หมู่บ้านผมมันค่อนข้างที่จะ พวกยาเสพติดก็เยอะคนบ้าก็เยอะ ถ้าขี่รถอยู่เนี่ย ไม่ใส่หมวกกันน็อกเตรียมพร้อมเจอไอ้พวกคนบ้าๆที่เขาแบบ หลอนแล้วหลอนถือพร้าออกมาถือมีดออกมาอยู่กลางถนนแล้วก็ดักฟัน คือใครขี่ผ่านมันเอามีดฟันเลยอันนี้ก็คือแถวหมู่บ้านผมค่อนข้างยาเสพติดค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเบาเป็นเพราะตำรวจยัดยา <laughs> พูดจริงๆ ตำรวจยัดยาเลยตำรวจบอกโอ้ไม่ไหวไอ้พวกนี้มันเยอะแรงแล้วก็ทำเรื่องทั้งวี่ทั้งวันนะตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ก็ยัดยาแม่งเลย ขัง <laughs> แล้วเวลาที่พวก คนที่โดนจับโดนปล่อยออกมาก็คือจะมาพ่อแม่ไม่ไปรับนะ ก็คือปล่อยเลยไม่รับแล้ว มันค่อนข้างที่จะหนักประมาณนั้น แล้วเรื่องราวเนี่ยมันมาเกิดใกล้ๆแถวบ้านผมมันไม่เกี่ยวกับยาเสพติด พูดตรงนี้ก่อนแต่แค่ผมบอกว่าเรื่องราวที่หมู่บ้านของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบสงบสุขยกเว้นยาเสพติด <laughs> มันเยอะ เรื่องราวมันก็ไม่ไกลจากบ้านตัวบ้านของผมมาก ก็คืออยู่ ผมเดินไปแป๊บเดียวถึงไง มันจะใกล้ๆร้านค้าร้านหนึ่ง ซึ่ง คนนี้ ผมเรียกว่าน้าเฉยๆแล้วกัน เป็นเพราะผมก็เห็นหน้าตาของเขามาบ้างแต่ไม่ได้สนิทไม่ได้รู้จัก เขาเนี่ย เหมือนเรื่องราวว่า เขานั่งอยู่ในบ้านแล้วช่วงประมาณ 3 ทุ่ม มันมีเสียงปืนขึ้นมาก็คือมันมีเสียงรถเข้าบ้านแล้วก็ปัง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 หลายนัดเลยแบบเหมือนโกรธใครมา แล้วก็หนีขึ้นไป จะใช้คำว่า ข้างล่างและข้างบน ถ้าเป็นภาษากลางก็ป่าล่างป่าบน มันเป็นเขาอะเข้าใจนะหมู่บ้านผมมันเป็นเขา ซึ่ง ไอคนที่ยิงเนี่ยมันมาจากข้างล่างก็คือล่างเขาขึ้นมา แล้วก็ยิงปุ๊บมันหนีขึ้นไปบน เรื่องราวประมาณนี้ พอมันยิงเสร็จเนี่ยโอ้โหเรื่องราวใหญ่โตอุ้ยมีคนตายเรื่องราวที่หมู่บ้านผมมันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นแรงแบบนี้ ยกเว้นที่แบบว่า ข้างถนนพวกนี้มันไม่มีไฟรถอาจจะชนบ้างต้นยางล้ม รถไปชนกับต้นยางมันก็ไม่รุนแรงขนาดนั้นนะยกเว้นจะมีคนตายบ้างแต่นี่มันอุกอาจมากอ่ะก็คือยิงปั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 งเหมือนโกรธเลยแบบอุ้ยเป็นเรื่องราวที่ร้ายแรงมากสมมติว่าสำหรับหมู่บ้านของผมแล้วก็ อำเภอด้วยเป็นเพราะเรื่องราวค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆก็คือเกิดขึ้นแต่แถวบ้านผมณช่วงเวลานั้นเนี่ยผมกำลังจะอ่านสอบ ซึ่งก็ได้เห็นข่าวครั้งแรกผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแถวหมู่บ้านของผม แต่ผมเห็นไอ้ภาพที่ออก ในข่าวอ่ะผมเห็นว่า เฮ้ย <laughs> ทำไมไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ย มันคุ้นมันคุ้นมาก มันที่ไหนอ่ะแล้วซึ่งผมเห็นป้าของผมอะป้าแท้ๆป้าเข้ามาในกล้องผมอ้าวนี่มันหมู่บ้านผมนี่หว่า แล้วพอผมเห็นเฮ้ยแล้วใครถูกยิงอ่ะ แล้วพอผมสืบไปสืบมาอ๋อน้าคนนี้ ที่อยู่ใกล้ๆแถวบ้านผมโดนยิง ผมก็รีบโทรหาพ่อแม่โทรโทรโทรเป็นไงไหมไอ้พวกเนี้ย คือเราไม่รู้ไงว่า ไอ้คนที่ยิงอ่ะมันเป็นคนแบบหลอนยามายิง หรือว่า มาทำอะไร กับหมู่บ้านของผมเนี่ยก็คือไม่รู้ แล้ว ด้วยที่ใน เฟซของน้าคนเนี้ยเขาเหมือนโพสต์ได้ออกข่าวนะ โพสต์แบบว่าเอออย่ามายุ่งกับหมู่บ้านโอ้พูดแบบหยาบๆหน่อยอะทั้งที่ถ้าตัวจริงอะหลายๆคนก็บอกว่า ค่อนข้างที่จะเป็นคนดีอะก็พูดเพราะนะแต่ในเฟซนี่คือโพสต์อย่างดุอะ <laughs> โคตรดุโพสต์แบบอย่ามาทำไอ้หมู่บ้านตึ๊ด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  คือโพสต์แบบเหมือนด่าใครสักคนที่อยู่หมู่บ้านอื่นอะแล้วผมว่าเดี๋ยวนะไอ้คนที่โดนด่าเนี่ย มันโกรธแค้นอะไรหมู่บ้านผมหรือเปล่ามันอาจจะมากราดยิงคนอื่นในหมู่บ้านก็ได้ ผมก็กลัวว่าพ่อแม่ผมจะโดนไงผมก็บอกเอ้ยพ่อแม่ ตอนที่เขายิงกันน่ะพ่อแม่อยู่ไหน พ่อแม่ผมบอกว่าอ๋อตอนนั้นนะไปเก็บพวกผลไม้เก็บแมลงพวกเนี้ยแถวแถวแถวนั้นเลย <laughs> แถวแถวนั้นนะ แล้วโชคดีที่ พ่อแม่ผมกลับก่อนกลับไปอยู่บ้านได้สัก10 นาทีได้ยินเสียงปืน ก็โชคดีไปที่ไม่โดนแต่ผมก็ยังกังวลว่าพ่อแม่ผมจะโดนไหมจะโดนอีกวันไหม ผลสรุปว่า แค่3 วันเองนะแค่3 วันตำรวจคิดได้ว่าคือใคร ก็อีก2หลัง <laughs> เดินลงไป บ้านที่ถูกยิงเดินลงไปแค่3หลังหลังนั้นแหละที่มันยิง แต่มันแค่หนีไปบ้านของแม่มันด้านบน คนยิงอยู่ตรงนั้น แต่มันหนีขึ้นไปข้างบน แล้วก็เวลาเขากลับมาบ้านเดิมเนี่ย เพียงแค่ขี่เลาะตามป่ายางตามป่าพวกเนี้ย ก็กลับมาอยู่บ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตำรวจแม่งเก่งโคตร คือตำรวจแถวบ้านผมเวลาทำงานจริงๆอะมันเก่งนะ มันสืบได้หมด แต่แค่แบบ ไม่มีหลักฐาน เข้าใจไหม คือมันแทบทุกคดี มันจับได้หมด แค่แบบมันไม่มีหลักฐาน แค่นั้นเองที่มันจับกันไม่ได้ ครั้งหนึ่งไอ้นี่ผมเสริมนะ เรื่องแถมเฉยๆ ผมยกตัวอย่างของพี่ชายของผม พี่ชายของผมเนี่ย คือพี่ชายของผมเนี่ยไปงานแต่ง แล้วตอนที่กำลังกลับ มันเหมือนมีคนคนหนึ่งอะ เห็นแล้วเข้าใจผิดว่าพี่ชายของผมเป็นคู่อริก็เลยขี่รถไล่ยิงเลยปัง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  ไล่ยิงเลยนะ และสรุปโดนที่ก้นของพี่ชายผม แล้วตำรวจก็โอเคสืบให้ พอสืบไปสืบมา พ่อแม่ผมก็เหมือนว่า เอ้ย มันไม่ได้เรื่องเลยอะคือมันตามเรื่องไม่ได้งั้นก็ไม่ต้องแจ้งความอะไร สรุปว่าตอนที่พ่อของแม่ผมเนี่ยไปเข้าตัวเมือง ตำรวจเห็นพอดีตำรวจเลยเรียกพี่ คือผมรู้นะว่าใครยิง อ่านกูเกิลนะกูเกิลผมรู้แล้วว่าใครยิง แต่ว่าผมตามเรื่องไม่ได้โอเคพูดแบบภาษากันคือผมว่า ตัวตำรวจเองรู้แล้วว่าใครยิงแต่ตามเรื่องไม่ได้เป็นเพราะไม่มีหลักฐาน ทางตัวคนยิงเนี่ยเขาญาติค่อนข้างที่จะเส้นใหญ่พอสมควรเพราะงั้นเขาเก็บพวกหลักฐานเก็บข้อมูลเนี่ย ค่อนข้างที่จะเงียบ เขาจับไม่ได้ เรื่องราวประมาณนี้ ก็คือตำรวจเนี่ยที่ผมจะพูดมันเก่งนะแต่แค่แบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่สามารถตามหาเก็บหลักฐานได้ นะครับผมนี่คือเรื่องแรกโอ้ยไม่คือต้องขออภัยด้วยนะ คือผม ไม่ได้ทำคลิปเล่าเรื่องแบบนี้หรือมาพากย์แบบนี้นานนะเพราะงั้น skill ในการ เล่าเรื่องก็เลยหายไปค่อนข้างเยอะเลยอันนี้ผมพยายามเหมือนเริ่มต้นใหม่นะครับผมเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันเรื่องราวที่ผมบอกว่า3เรื่องแรกนะ มันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดภายใน2สัปดาห์แล้วผมอยู่ในช่วงที่ผมสอบปลายภาคอย่างที่ผมบอก ซึ่งมันมีปัญหากับผมเป็นอย่างมากด้านทางจิตใจว่าผมจะมีกำลังใจในการอ่านหนังสือหรือไม่นี่คือจุดสำคัญที่ผมจะบอก พอผมเจอเรื่องราวที่ตึงเครียดไปในเรื่องแรก ผมก็ พอผ่านไปแค่ 2-3 วันเนี่ยผมก็เริ่มทำใจได้ ผมเริ่มอ่านสอบวิชาต่อไปได้โอเคผมสอบ ก็เกรด A อ่ะ <laughs> เกรด A อ่ะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ ผมก็โอเคสอบได้ แต่เรื่องราวเนี่ยมันขั้นรุนแรงมากๆ เป็นเพราะผมได้เห็นภาพอย่าง 4K เลยนั่นเอง เรื่องราวเนี่ยผมได้เจอจากทางไทยรัฐนะ เรื่องแรกไทยรัฐ ส่วนเรื่องราวครั้งนี้ผมก็เจอกับทางไทยรัฐอีกแล้ว ทางเฟซนะ ครั้งนี้ผมไม่ได้เจอทาง YouTube ทางเฟซเนี่ยผมได้เจอเรื่องราว ผมขอพูด วัด มันเกิดขึ้นที่หลังวัด ซึ่งวัดนั้นนะ มันชื่อวัดว่าวัดทุ่งหลวง เป็นวัดที่อยู่คนละอำเภอกับผม แต่ อำเภอเนี้ย ผมในวัยเด็ก ผมจะไปเรียนที่โรงเรียนค่อนข้างที่จะไกลเลย เป็นเพราะผมห่างจากโรงเรียนเนี่ยประมาณ 40 กิโล ไม่รู้ไปทำไมตั้ง 40 กิโล <laughs> ไปยังไกลอ่ะ ผมไปเรียนประถมที่นั้น เพราะงั้นผมจะผ่านทางวัดทุ่งหลวงค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วเรื่องราวในครั้งนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นณหลังวัด ซึ่งก่อนที่เรื่องราวนี้จะเกิดเพื่อนของผมได้ไปบวชที่นั้น เขาได้สัญญาว่า ก่อนที่เขาจะอายุถึง 20เนี่ยเขาต้องบวช อันนี้คือคำสัญญาที่เขา สัญญาไว้กับย่าหรือยายเนี่ยผมจำไม่ได้แต่เป็นเพื่อนสนิทผมตอน มัธยมต้น เขาก็ไปบวชที่นั้นนะครับผม พอบวชไปได้แค่3วัน คือที่ผมสอบได้เกรด A ในครั้งแรกเป็นเพราะเพื่อนผมบรรบวชผมก็โอเคชื่นใจ พอเรื่องราวครั้งนี้มันห่างจากเรื่องแรกแค่3วันเองนะแค่3วัน เรื่องราวมันก็ได้เกิดขึ้น ผมอยากให้ทุกคนนึกภาพขึ้นมา ภาพที่มีเด็กคนหนึ่งเขวี้ยงกระเป๋าลงพื้นแล้วบอกว่า ตอนเช้าก็แกงส้มตอนเย็นก็แกงส้ม บ้านนั้น แล้วคุณจะได้ยินเสียงหัวเราะของยายคนหนึ่ง คุณลองฟังดีๆมันจะมีเสียงยายหนึ่งคนหัวเราะอยู่ เรื่องราวในครั้งนี้คือคนนั้นนั่นแหละครับ เรื่องราวครั้งนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังวัด ทุ่งหลวง ซึ่งเรื่องเกิดว่า มียายคนหนึ่งหัวขาดนะครับผม นอนหัวขาดอยู่ หน้าบ้าน ซึ่ง ทางชาวบ้านเนี่ยก็ได้แจ้ง ไปทางตำรวจว่าเอ้ยมาตรวจหน่อย มียายคนนึงอ่ะหัวขาดนอนอยู่หน้าบ้าน ช่วยมาตรวจหน่อย แล้วทีนี้หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ได้เจอว่ามีคนคนหนึ่งอุ้มหัวนะ แล้ว กินสมอง เดินไปในป่าปาล์ม ในสวนป่าปาล์มเนี่ยเดินไปมาเดินไปมา แล้ว ทีนี้ก็เรื่องใหญ่เลยตำรวจมากันเต็มเลยเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอาปับอยู่ป่าปาล์มตรงนั้นหลังวัดไปเลยไปเลย สุดไปเห็นคนคนนี้ข้างหนึ่งถือผา ไม่รู้ภาษากลางมันเรียกว่าอะไรแต่บ้านผมเรียกผา เขาถือพร้าอีกแขนข้างนึงเนี่ย อีกแขนข้างหนึ่งถือหัวคนคนหนึ่งซึ่งดูไม่ออกก็คือหัวใคร เป็นเพราะเลือดเนี่ย ท่วมเต็มหัวเลย แล้วหัวเนี่ยมันไม่ใช่แบบเหมือนในหนังอะมันไม่ใช่แบบในหนังนะที่แบบ ขาดแล้วสมบูรณ์แบบแต่นี่มันเหมือนจาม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 จึงหัวแตกแล้วก็เอาสมองกิน อ่ะคนบ้าทรงนี้ ตำรวจก็พยายามจับนะจับยากมาก สรุปว่า เหมือนผลักไปผลักมาไล่ไปไล่มา มันไปตกอยู่ที่คูข้างทาง ตำรวจก็บุกจับได้ เดี๋ยวผมก็ได้ไปเจอวิดีโอใน Facebook ซึ่ง Facebook ขนาดภาพว่า มันเป็นภาพขนาด 480p ผมก็ตั้งใจดูเลยว่ามันคือใครแถวไหนของวัดทุ่งหลวง ผมก็ดูไป มันเหมือนแบบว่าเป็นตำรวจนะเป็นตำรวจที่ถ่ายคลิปเขาก็หันกล้องไปหากล้องมา คือภาพมันแตกมากผมดูไม่ค่อยออกแต่พอเขาหันกล้องไปที่หัว หันไปที่หัวที่มันขาด จู่ๆภาพมันก็ 4K เลยผมแบบโอ้โห สะเทือนใจอ่ะ คือแบบเฮ้ยชัดไป มันแบบชัดมากมันหน้าเละไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ คือมันหน้าเละไปแล้วอ่ะ ผมแบบโอ้โห พรุ่งนี้ต้องสอบ มาเจออีกแล้วเมื่อวาน คือ3 วันก่อนเจอเรื่องของคนยิงแถวบ้าน ครั้งนี้มาเจอ ก็มันไม่ไกลอยู่ดีอ่ะมันประมาณ20 กิโลวัดทุ่งหลวงโอ้โหเรื่องราวมันน่ากลัวมาก ได้เห็น ศพของยายเนี่ยหน้าบ้านที่นอนหัวขาดอยู่ แล้วไอ้คนนี้มันกินสมองด้วยไง แล้วที่มันกินน่ะไม่ใช่ว่าไม่รู้จัก แต่คือแม่มันแม่คนที่มันฟันแม่ตัวเอง เรื่องราวผมไม่มั่นใจมากว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่พอที่จะรู้ว่าเขาเมา หรือเมายาไม่รู้ ส่วนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่า ทั้งบ้านเนี่ยเมายา ใช่เหรอ แล้วก็มีหลายๆคนบอกว่ามันคือบ้านหลังเดียวกับ ที่เด็กมันเป็นมีมอ่ะเด็กเป็นมีมว่า วันๆก็แกงส้มเช้าก็แกงช่อม <laughs> เย็นก็แกงส้มเมื่อวานก็แกงส้ม ถ้าคุณจำเรื่องราวในครั้งนี้ได้ นี่แหละคือบ้านหลังเดียวกัน แต่ผมไม่ได้รับประกันนะว่าคุณจะเชื่อผมหรือเปล่าแต่อันนี้คือเรื่องราวจาก คนแถวบ้านผมเขาพูดกันนะครับผม เรื่องราวก็พอแค่นี้ก่อนด้วยกันมันก็น่าจะรุนแรงนะ แต่ผมก็อาจจะ ผมก็ไม่ได้เก่ง ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องที่3เนี่ย เป็นเรื่องราวที่ผมตั้งว่าแมวครึ่งตัว ใครมาบีบแต่วะ แมวครึ่งตัว ค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่เป็นเรื่องสั้นๆ เรื่องสั้นนิดเดียวเองจริงๆ เป็นเรื่องราวที่ ผมเนี่ย อีกวันหนึ่งทำไมมันต้องมาเกิดก่อนที่ผมจะสอบเสมอ เรื่องราวนั้นห่างกันแค่3วัน แต่พอเรื่องที่ป้า ยายหัวขาดเนี่ย ห่างกันแค่สัปดาห์เดียวก็คือ7วัน ผม กำลังจะอ่านสอบ ซึ่งวิชานี้นะ ค่อนข้างที่จะยาก ซึ่งผมได้เกรด B บวก ถ้าผมได้อ่านนะ ผมอาจจะได้เกรด A ก็ได้ แต่ มาฟังเรื่องราวกันดีกว่า เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มหรือ4 ทุ่ม 4 ทุ่ม ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ผมได้เลื่อนเฟซว่า ขอเลื่อน Facebook เนี่ยราวๆ5 นาที สัก5 นาทีพอ แล้วผมจะไปอ่านสอบ เป็นเพราะมันค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ออกนิดเดียวนะ มีประมาณ90 ข้อ แต่อาจารย์คนเนี้ยได้ออกแค่8 ข้อที่เหลือเนี่ยเป็นพวกศาสตราจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พวกนั้นเป็นคนออก ผมก็ว่าอ่านดีกว่า น่าจะออกบ้าง แล้วพอผมเลื่อนเฟซไปได้แค่ประมาณ3 นาที ผมได้เจอเฟซของเพื่อนของผมเนี่ย เป็นเพื่อนสมัยมัธยมต้น ซึ่งผมไม่ได้สนิทด้วยนะ แต่แค่แบบเป็นเพื่อนผมพอเห็นหน้าพอได้คุยกันสักครั้งสองครั้ง ผมเห็นเขาเขียนว่า รับไม่ได้ ทำน้องทำไม ผมก็เลื่อนลงมาดู ภาพมันแตกมาก ผมบอกเลยภาพมันโคตรแตก ผมดูไม่รู้เรื่อง เพราะงั้นทุกครั้งที่มันภาพแตกหรือดูไม่รู้เรื่องเนี่ย พวกเราหลายๆคนอาจจะ พยายามเพ่งเล็งว่า ภาพมันอยู่ยังไง มันคืออะไรในวิดีโอนั้น ผมก็เพ่งดู มันเห็นมือคนคนหนึ่งจับ ตัวอะไรสักอย่าง ตัวอะไรสักอย่าง ตัวดำๆงงมันนอน ผมเห็นแน่ๆ ผมเห็นคราบแดงๆ หรือไม่ก็ดำๆแถว พื้นมันเป็นพื้นแบบพื้น ปูนซีเมนต์ แบบคนบ้านนอกเขาจะรู้กันว่าพื้นซีเมนต์มันจะเป็นยังไงนะ แบบพื้นในบ้านอ่ะ แล้วผมจะเห็นเครื่องตัดกระดาษที่มัน ไอ้ยาผมใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูก แต่มันเป็นที่ตัดกระดาษแบบใหญ่ๆอ่ะ อันใหญ่ๆที่เราต้องดันจากด้านบนลงมาแล้วมันตัดอ่ะ อันนั้นแหละ มันคมมากเลยนะแบบนั้นถ้าเกิดว่าใครได้ไปถ่ายรูปแล้วเขาตัดภาพให้เหลือ1นิ้ว 1.5 นิ้วไอ้เครื่องนั้นเนี่ยไอ้ที่ตัดอันนั้นเลย อย่างที่ใครๆก็รู้ว่ามันคมมากๆแล้วในคลิปอ่ะผมอย่างที่ผมบอกว่าผมเพ่งเล็ง พยายามดูมากๆว่ามันคืออะไร เขาจับก้อนดำๆนั้นมาวางแล้วก็ กำลังจะเอาลงสับนะ ภาพจู่ๆมันก็ 4K ปุ้ม มันสับลงมา แมว มันคือแมว แล้วที่สับอ่ะ ขาดเป็นครึ่งตัวเลย โอ้โห ผมอาจจะไม่ได้รักแมวไม่ได้รักสัตว์ แต่ผมบอกเลยว่าผม ก็รับไม่ได้อยู่ดีเพราะมัน 4K ผม เวลาไปบ้านญาติหรือบ้านของพี่ผมอยากให้ทุกคนไป ที่ช่องมีหิวน้ำก็คือช่องของ ผมเองช่องเกม ไปดูคลิปเก่าๆได้ ว่ามันมีคลิปหนึ่งที่ผมไปบ้านของพี่เนตรเป็นบ้านของ กองทัพแมวบ้านพี่ คลิปนั้นไปดูได้ผมก็เล่นแมวนะผมสนุกแต่บ้านผมไม่ได้เลี้ยงแมวผมก็ไปเล่นได้ ผมก็โอ้โห แมวครึ่งตัว แล้วพอเขาสับปุ๊บ มันขาดเป็นครึ่งแล้ว ท่อนบนก็ดิ้นมันเหมือนเอาแขนนะแขนยืดสุดแล้วก็ดิ้นไปมา แล้วท่อนหลังอะ ก็ดิ้นผมแบบโอ้โห มัน จะแชร์ทำเพื่ออะไรวะ ผมเชื่อไหมฮะ ไอคนที่โพสอะ มันแชร์มาต่อไง เดี๋ยวมันพิมพ์ว่ารับไม่ได้ทำน้องทำไม แล้วผมคิดในใจเดี๋ยวมันจะแชร์ทำไม ผมถามแค่นั้นมันรับไม่ได้แล้วมันจะแชร์ทำเพื่ออะไร ผมก็รับไม่ได้เหมือนกันที่มันแชร์ผมก็เลิกเป็นเพื่อนมัน ในเฟซตอนนี้ผมไม่เจอมันด้วยซ้ำนะคือผมเลิกเป็นเพื่อนเลยโอ้โห มันพิมพ์ไปได้ยังไงว่ารับไม่ได้แล้วมันจะแชร์ทำไมไม่รู้ <laughs> แล้วพอเรื่องราวมันเกิดแบบนี้ ผมก็มันจะอ่านสอบไงผมแบบโอ้โหรับไม่ได้ รับไม่ได้ ผมไม่อ่านสืบไปตอนเช้าอะ ตอนเช้าเพื่อนๆผมก็มานั่งกินข้าวที่หอผมก่อนที่จะไปสอบผมก็นั่ง พวกมันก็ถามนะว่าเป็นอะไรผมบอกรับไม่ได้โอ้โห แมวครึ่งตัวภาพมันติดตาเข้าใจไหมฮะมันแบบบูมติดตาคือผมก็เล่าเพื่อนไปแบบที่ผมเล่านั่นแหละว่าผมเจอแบบนี้ผมไม่อ่านเลยนะผม คือทำใจไม่ได้มันแบบ ทุกครั้งที่ผมจะทำอะไรเนี่ยมันภาพแมวครึ่งตัวที่มันดิ้นน่ะในหัวผมมันขึ้นมาแบบ โอ้โห มันแบบรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ อ่ะ นี่คือเรื่องราว3เรื่องแรก ก่อนสอบนะครับผม